สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ พามาชมทุ่งกุลาฮ้องไห้คือเก่าครับผมมื้อนี้ก็ ตอนแลงๆครับ ช่วงหาโมงแลงแดดอ่อนๆตะเว็นกำลังสิตกดินครับผม มาเมือง ทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งกุลาฮ้องไห้นาดำครับผม ดำไว้วันที่สิบหกมิถุนายนครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเดือนสิงหาคมแล้วครับตอนนี้เป็นวันที่หกสิงหาคม ดำมาขันวันที่สิบหก เดือนนี้ก็สิครบ สองเดือนครับ นี่ครับนาดำ ช่วงนี้ฝนก็ได้งดไปแล้ววันอาทิตย์วันหันฝนตกบ่ค่อยได้มาเมืองหน้าเลยครับพี่น้อง แต่พอมาเมืองหน้าแบบที่นี่ก็เขาแตกกออย่างดีเลยครับ กลายเป็น บ่มีช่องว่างแล้วครับบัดนี้ ตอนดำอาทิตย์วันหันมาเมืองก็ยัง มีช่องว่างเขายังบ่ทันแตกกอปานใด ก็ได้มาฉีด ปุ๋ยยูเรียน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็จุลินทรีย์นอกล้วยครับพี่น้อง ที่ได้เลาะลงเมืองตอนมาฉีดนี่น้ำก็ยังบ่ทันได้หลายปานใด อันนี้ก็สิเป็นห้อย ตอนลงก็สิเป็นห้อยใส่เบ็ดครับห้อยผู้ใดเพิ่นมาใส่เบ็ดบ่ อ่าห้อยปลาลากเด้นี่ครับลากลงมา เพราะว่าสัญชาตญาณ นายพรานเก่าครับพี่น้อง อ่า ตอนนี้น้ำก็เครื่องแข็ง น้ำก็อยู่ประมาณเครื่องแข็ง อ๋อบ้าน เมืองเขาครับ อ่า มาใส่เบ็ดบ่ครับ <laughs> เป็น ได้เบ็ดได้อหยังมากครับ ผู้เฒ่านะครับใต้เขา อ่าครับผม เมืองไกลๆไอ้หน้าสุดลูกหูลูกตาครับทุ่งกุลาฮ้องไห้ ก็สิมีคันแท้ก็สิมีต้นยูคาแน่ อ่าหลังจาก เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วปีหน้าอาจจะเปรียบปรับพื้นที่ อาจจะเฮ็ดคูใหญ่ๆขึ้นปลูกต้นยางนาปลูกต้นประดู่พะยุง ปลูกเป็นคันแท้ อ่าทองคำครับ เป็นไม้ประโยชน์ ใส่สอย คันถ้าราคาดีเขาขายได้ดีก็สิได้ มา เฮ็ด สวนป่าอยู่ ทุ่งกุลาอีกหม่องหนึ่งครับพี่น้องนี่เป็นต้นสโน ลกทิ่ม เมืองเขา เป็นนาปลอดยา ฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าบ่มีครับผมใส่แบบวิธีธรรมชาติ จักหน่อยก็สิได้ปล่อยแหนแดงเพราะว่าแหนแดงมันจะมักอยู่ตอนที่ว่ามีห่มบ่มีแดดส่องถึงแห้งข้างล่างสิอยู่ใต้ห่มใบเขานี่แหละครับพี่น้อง วิธีธรรมชาติเสียงนกเสียงแมง ยามพอแรงอ่าครับนี่ แมงกันโซ แมงปอ ก็หน้าหน้าหมองนี้ก็สิเป็นดำปีแรกครับปกติสิเป็นหน้าวานหน้าวานก็สิ ก็สิช่วง วานขันแรงมาก็สิหญ้าหลายจักหน้อยครับพี่น้อง นี่นี่มึงยางเดี๋ยวยางไปให้พี่น้องมึง ทำให้น้ำหน้า บ่ค่อยมีหญ้าเลยเด้ครับพี่น้องก็สิมีปลาปลายอันว่าบ่มีเลยก็บ่แม่นครับเพราะว่ามันทิ้งช่วงยามมันแล้งจังซี่มันก็มีหญ้า ขึ้นมาได้ ยามฝนยามน้ำมาหญ้าก็สิตายไปเองครับอายุ บ่ยืนคือเขา จักหน่อยเขาเขาคันบ่มี อ่าแล้งนี้เขาก็สิเจริญเติบโตเต็มที่ครับแต่ว่า ธรรมชาติของทุ่งกุลาฮ้องไห้นี่ก็คือ จะเป็นทนทนสามทนถึงจะเกิดเป็นข้าว หอมมะลิที่หอมและก็นุ่ม คือทนแล้งครับทนแล้งก็ผ่านมาแล้วช่วงเมษาพฤษภามิถุนา อ่าพื้นที่นี้ก็สิแห้งแล้งมากมาย ยามวานยามวานยามดำแล้วก็สิแห้งทิ้งไป ไอ้ทนแล้งเขาก็ปรับตัวเหลืองจนว่าสิตายพุ่นแล้วพี่น้องบางที่ก็มีน้ำในสระในนาก็ได้สูบใส่ ทนแล้งมาที่นี่ช่วงเขาพรรษาหนาฝนก็สิทนฝนครับพี่น้องทนฝนคือตอนนี้กำลังทนทนกับฝน ถ้ามีพายุเข้ามาช่วงสิงหากันยาตุลานี่น้ำก็สิท่วมเกือบถึงใบเขาเลยล่ะครับพี่น้องหล่นกันแท้หล่นกันแท้ก็หมายความว่าเขา เขากับ น้ำนี่สิอยู่ระดับเดียวกันเลยปิ่มน้ำปิ่มปิ่มน้ำเลยเขาก็สิ ชู ต้นชูใบรับแสงรับอาหารทางใบ สู่กับน้ำ สู่กับน้ำแล้วว่าที่นี่พ่อฝนพายุออกแล้วก็สิเป็นสู่กับหนาวครับที่หนาวหมอกลงอากาศหนาวเย็น อ่าทนแรงทนฝนทนหนาว ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวกับพฤศจิกา ต้นธันวาก็สิเป็นหนาหนาวเขาก็สิอยู่กับความหนาวเกิดความเครียดอยู่ตลอดเวลาครับเขาในระยะในระยะเขาหน้าปีเกิดความเครียดอยู่ตลอดเวลาโดยสภาพสภาพภูมิอากาศสภาพ ดินที่ว่าเป็นข้างล่างที่เป็นน้ำเค็มเจาะบาดาลก็จะบ่ได้เลย ครับ และสิเกิดเป็น ข้าวหอมมะลิที่เป็นข้าวที่หอมอ่อน อ่าครับแล้วก็จะเป็นข้าวที่นิยม ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้ขึ้นชื่อ อ่า จัดงานแบบทุกปีเราเอ็ดก็จัดงานข้าวหอมมะลิโลกครับผม ครับเป็นข้าวทุ่งกุลาฮ้องไห้นี่แหละครับ อ่าครับเป็น ที่ไปที่มาของเขา หอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับผม ทนสภาพ อากาศ ก็สิได้ดูแลรักษาอย่างดีแล้วครับบัดนี้เดือนละ ฝนบ่ตกก็สิเดือนละสองเทื่อละครับที่มาฉีด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ยูเรียน้ำ เดี๋ยวก็ จุลินทรีย์หน่อกล้วยครับสิมาฉีดให้ต้นแข็งแรงสิบ่มีโรคบ่มี แมลงมารบกวน ถึงระยะตั้งท้องก็สิเอาฮอร์โมนไข่มาฉีดครับทำนาแบบ อินทรีย์เพื่อความปลอดภัย เพราะเฮ็ดไว้กินเอง เฮ็ดไว้กินเองแล้วก็ ไว้ถ้า ให้พี่ให้น้องผู้ที่สนใจสั่งจองครับ ข้าวสารหอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับผมเมืองแบบสามร้อยหกสิบองศาครับบัดนี้ สิท้ายๆคลิปแล้วครับตอนตอนนี้ก็สิไป ลกผักบุ้งอีกแปลงหนึ่งครับหม่องตกกาไปครับสิผักบุ้งสิหลาย น้ำมีตลอดผักบุ้งหลายก็เลยสิต้องไปลกผักบุ้งออก นะครับคลิปนี้ก็ฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับเด้อข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ